เป็นเพราะโทรศัพท์หรือเป็นเพราะใจคน อันนี้ก็ มันก็มีส่วน โทรศัพท์ก็มีส่วน ใจคนสำคัญเนาะ เรื่องนี้พูสิเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ฟังคือว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนาะ อยู่กินกัน 5 ปีแล้ว ก็บ่มีลูกนำกันเนาะ ครอบครัวก็อยู่กันมา 5 ปีเนี่ย ตั้งแต่เริ่มอยู่กันมาก็ครบ 5 ปีเนาะ พี่ลาวว่าครบ 5 ปีอยู่กันมาแบบครอบครัวมีความสุข ก็บ่ได้ผิดเถียง บ่ได้มีปัญหา แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันในแต่ละวันเนาะ อยู่กันแบบมีหยังก็หาสู่กันกินเลี้ยงกันไปในแต่ละวัน ในแต่ละวันที่อยู่กันมา แล้วมาวันหนึ่ง มาวันหนึ่งก็คือว่าพฤติกรรมของสามีของลาวนั่น ลาวว่า ลาวมาเล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมของลาวนั่นแปลกไป เฮ็ดให้พี่ลาวแบบสงสัยแล้วก็แปลกไป เพราะว่าก็คือคนอยู่นำกันแม่นบ่ คนอยู่นำกันซุมื้อ ทุกวันกินข้าวนำกันซุมื้อ ถ้าเฮามีพฤติกรรมที่แปลกไปจั่งซี้ มันก็ต้องแบบรู้สึกเป็นธรรมดาแม่นบ่ เบิ่งออก รู้สึกเป็นธรรมดาแม่นบ่ทุกคน แล้วทีนี้บวกกับมีเพื่อนบ้านมาบอกว่า เออ นี่สามีเจ้านี่ดูแปลกๆนะ ลาวเข้าไปในสวนสวนนั้น ซึ่งเป็นมีแม่หม้ายอยู่ แม่หม้ายอยู่สวนนั้นดูแลสวน เข้าไปบ่อยนะพักหลังเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายผู้หญิงไปอยู่จั่งซั้น คือลาวก็อยู่แค่คนเดียวของลาวจั่งซี้เนาะ แล้วเข้าไปจั่งซี้ มันก็ดูแปลกๆ ไปอยู่แบบ 3-4 ชั่วโมงก็บ่ออกมา อันนี้คือคำของเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังเด้ ทีนี้ลาวก็เลยสงสัย มันก็เกิดแบบพฤติกรรมแปลกๆ ลาวก็เลยสงสัยไปด้วยเนาะ เพราะว่าสามีนั่นหลังๆเนาะ ที่สังเกตได้ก็คือ พี่ลาวว่าเพิ่นอยู่กับโทรศัพท์นาน แล้วก็แบบว่าหวงโทรศัพท์ อยู่กับโทรศัพท์นานๆในแต่ละวันน่ะ บางครั้งก็เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งซี้ เล่นโทรศัพท์อะ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังจั่งซี้ แล้วก็บ่ค่อยสนใจกับงานจั่งซี้เนาะ แล้วก็แบบหงุดหงิดง่าย เวลาเว้านำก็หงุดหงิดง่าย ลาวว่า เวลาคุยเวลาเว้านำก็สิบ่คือเก่าแล้วล่ะ หงุดหงิด แบบอารมณ์เสียน่ะ อารมณ์เสีย ลาวว่า พี่ก็งงๆแปลกๆ แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาเว้าให้ฟังแบบนี้ พี่ลาวก็เลยว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะจริง หรือว่าผัวเฮาเนี่ย ไปมีกิ๊ก มีสาว คุยกันทางโทรศัพท์บ่ ลาวว่า ทีนี้เพื่อนบ้านคนนั้นน่ะ ก็สิเป็นแบบเขาอยู่ในสวนเนาะ ก็อยู่ในสวนแบบว่าติดถนนจั่งซี้ ระหว่างทางไปสวนของผู้หญิงที่ว่าผู้หญิงโสด สาวโสดคนนั้นน่ะ ก็จะมีเถียงนาหรือว่าอยู่นำสวนจั่งซี้เนาะ สวนยางสวนหยังจั่งซี้ เรียงกันไปตามถนนทางเนาะ ทีนี้เลาก็เลยขอให้เพื่อนบ้านคนนั้นที่มาบอกน่ะว่าเป็นหูเป็นตาให้แหน่ว่าถ้ามื้อใดเห็นรถผัวเลานี่เข้าไปหาบ้านผู้หญิงคนนั้นน่ะ ให้โทรมาบอกแหน่ เลาว่า สิแบบว่าสิได้เข้าไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดกันแท้จั่งซี้เนาะ ก็คือแบบเริ่มสงสัยแล้ว มีวันหนึ่ง แต่ว่าผัวนั่นจะบ่เข้าไปทุกวัน จะลักษณะแบบ 3 วัน 2 วันไปที แต่ก็บ่รู้ว่าอาจจะคุยกันทางโทรศัพท์หรือจั่งใดก็บ่รู้ เพราะว่าโทรศัพท์น่ะเลาจะหวง เลาจะบ่วางแล้วก็บ่ให้เมียแตะต้องจั่งซี้นะ บัดนี้มีวันหนึ่ง เพราะว่าเมียน่ะก็จับพิรุธนะเนาะ เริ่มละ เริ่มจับพิรุธจั่งซั้น แล้วมีวันหนึ่งผัวนั่นขับรถออกจากบ้าน แต่เลาก็เลยถามนะว่า สิไปไสจั่งซี้เนาะ ก็เป็นปกติผัวเมีย เห็นสิออกจากนอกบ้านแม่นบ่ ก็ต้องถามว่า เจ้าสิไปไส ไปธุระหยัง อิหยังจั่งซี้ มันก็ความเป็นห่วง ถามด้วยความเป็นห่วง ย้านว่าไปนั่นไปนี่แล้วก็บ่รู้ว่าไปไสมาไสนั่นนะ เกิดเรื่องบ่ดีอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็ความเป็นห่วงระหว่างผัวเมียในคนในครอบครัวเราแม่นบ่ เราก็ต้องถามแม่นบ่ ผัวก็บอกว่า ไปหาหมู่ ไปหาเพื่อน ไปหาหมู่ ไปหาเพื่อน แค่นี้ก็ตอบแค่นี้ก็ออกไป ประมาณ 20 นาที ก็เพื่อนบ้านก็โทรมาว่า เนี่ย เห็นผัวเจ้าน่ะขับรถเข้าไปตามที่เขาเคยไปคือครั้งก่อนๆน่ะเด้อ ว่าจั่งซี้ ก็บ่รู้ว่า เพราะว่าสวนนั้นน่ะ มันเป็นทางสุดของถนน เป็นทางสุดของถนน คือหมายถึงว่า ถ้าเข้าไปก็ต้องไปแค่สวนนั้น แล้วบ่ได้ไปไสแล้ว เพราะถนนมันสุดแล้วเนาะ มันสุดแล้วจั่งซี้นะ มันเป็นสวนสุดท้าย นั่นแหละ เป็นสวนสุดท้าย ทีนี้ก็มีสาวโสดคนหนึ่งมาทำงานอยู่หั้น ก็จะเป็นสวนยาง แล้วก็เป็นสวนผลไม้ ลาวทำงานอยู่หั้น แล้วก็คล้ายๆว่าสวนยางก็บ่หลายไร่ดอก พอแต่เฮ็ดคนเดียวได้ แล้วก็เฝ้าสวนดูแลผลไม้ให้เถ้าแก่จั่งซี้ ก็มาอยู่หั้น แต่ว่าพี่ลาวก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ก็ปีแล้ว เขาก็อยู่แบบ ก็เห็นว่ามาอยู่หั้นโดนแล้วจั่งซี้เนาะ นั่นแหละ ก็พอรู้อยู่ แต่บ่รู้ว่าผัวนั้นเข้าไปพัวพันหรือว่าไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนนั้นแบบนี้นะ ก็คือบ่รู้มาก่อนจั่งซี้เนาะ ทีนี้เมียก็ฟ้าวออกไป ตามไป แต่ว่าบ้านของพี่ลาวนั้น ลาวว่ามีรถคันเดียวเดะ มีรถคันเดียว ถ้าเกิดว่าผัวเอาไปแล้ว เมียก็บ่มีรถใช้ ก็คือต้องอยู่บ้าน บ่มีรถจั่งซี้ แบบว่าถ้าเมียไปจั่งซี้ ผัวก็ต้องอยู่บ้าน ถ้าบ่ไปนำกันก็คือบ่มีรถใช้ มีคันเดียวจั่งซี้เนาะ พี่ลาวก็เลยโทรให้เพื่อนอีกคนน่ะ บ้านใกล้ติดกันน่ะ ว่าขอยืมรถแหน่ได้บ่ อยากไปธุระสักคราวหนึ่ง บ่โดนดอก ลาวก็บอกว่าลาวจะไปซื้อกับข้าว ลาวว่าลาวหิวข้าว ลาวบอกเพื่อนบ้านเนาะ บอกแบบนี้ เพื่อนก็เลยว่า เออ เออ ได้ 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 จั่งซี้ ก็เลยฟ้าวมา ก็ว่างพอดี ลาวว่า ลาวก็เลยมารถมาจอดไว้ให้ ลาวว่า เอารถมาจอดไว้ให้ แล้วก็ สิท่าอยู่นี่ เพราะว่าเมียลาวบอกว่าข้อยไปบ่โดนดอก บ่ถึงประมาณชั่วโมงดอกว่าซั้นนะ เพื่อนบ้านก็ให้ยืมรถแล้วก็มาถ่าอยู่บ้านว่า เออ ไปติล่ะ ไปซื้อเลย ถ้าจะไปซื้อหยังก็ไปจั่งซี้ ลาวก็บ่บอกเด้ว่าลาวจะไปตามผัว พี่ลาวว่าพี่บ่บอกว่าสิไปตามผัว พี่ก็บอกว่าไปซื้อกับข้าว ลาวว่า ลาวก็ขี่รถออกไป แท้จริงคือลาวไปตามผัวลาวเนาะ ไปจอบเบิ่งว่าซั้นซะ ตามเบิ่งว่าที่เขาเว้ามาแล้วที่สงสัยเนี่ย มันจริงบ่จั่งซี้เนาะ พี่ลาวก็ออกไป ไปบัดนี้ก็ไปจอดรถไว้ท้ายสวน ท้ายสวนแล้วก็เดินเข้าไป ห่อหน้าห่อตาแต่งตัวคือคนไปสวน คือบอกง่ายๆว่าห่อหน้าบ่เห็นใบหน้า ถ้าเกิดบ่เปิดหน้าก็คือบ่ฮู้หรอกว่าเป็นไผจั่งซี้เนาะ ลาวก็เดินเข้าไป ตามไป แล้วก็ฟ้าวตามไปเนาะ ย้านว่าผัวน่ะออกมาก่อนจั่งซี้เนาะ ย้านจับ ย้านบ่เห็นจั่งซี้นะ ลาวก็ฟ้าวเข้าไป ไปฮอดลาวก็จอด แล้วก็เดินเข้าไปหาผัวนั่นน่ะ เดินไปบ้านหลังนั้น ที่บ้านที่สงสัยอะ ไปก็ได้ยินเสียงคนกับผู้หญิงผู้ชายคุยกัน กะหนุงกะหนิง เสียงคุยกันแบบ อิหยังอะ คนฮักกันคุยกันนั่นนะ แล้วก็ แต่ว่าบ้านหลังนั้นน่ะปิดประตู ประตูบ้านน่ะปิด แต่หน้าต่างบ่ปิด หน้าต่างแย้ม พอให้ลมอากาศเข้าไปอะ ลาวก็เลยถือวิสาสะเข้าไปเบิ่งว่า ถ้าเกิดบ่แม่นผัวก็ยอมให้เขาถูกด่า ลาวว่า พี่ก็คิดว่าถ้าบ่แม่นผัวพี่อยู่ในหั้น ถ้าเป็นคนอื่น เป็นผู้ชายคนอื่น เขาอยู่กันน่ะ พี่ก็ยอมให้เขาถูกด่า ซี้หน้าด่าว่า อิหยังก็มารบกวนเขาจั่งซี้เนาะ ลาวว่าพี่ยอม เขาสิว่าจั่งใดพี่ก็ยอม ลาวว่า คืออยากรู้ แต่ว่ารถผัวลาวนั้นบ่เห็น บ่ฮู้ว่าจอดไว้ไส น่าจะเข้าไปจอดไว้ข้างใน เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านสอง แบบว่าบ้านประตูที่แบบเปิดอะ สิแบบลักษณะอยู่สวนยาง ข้างล่างเป็นครัว แล้วข้างบนเป็นบ้านไม้ แต่มันก็กว้างเด้ เขาเฮ็ดให้แบบใหญ่ ถ้าสิแบบเอารถเข้าไปก็จอดได้สบาย คือลักษณะว่า เฮากลัวรถหายรถหยังก็เข้าไปจอด หรือย้านคนมาเห็นก็เข้าไปจอดข้างในก็ได้จั่งซี้ ลาวก็เข้าไปแอบส่องเบิ่งประตูหน้าต่างเนาะ ลาวก็ไปส่องเบิ่ง ที่ลาวคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาบ่แม่นผัวเจ้าของอยู่ในหั้น ถูกด่า ถูกด่า ถูกหยังจั่งซี้เนี่ย ลาวก็ยอม เพราะว่าลาวบ่เห็นรถนั่นนะ ลาวบอกว่าพี่บ่เห็นรถ ลาวว่า ก็เลยแอบย่องๆเข้าไปส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งหน้าต่าง ส่องเข้าไปปุ๊บ คือเห็นรถเจ้าของอยู่ในหั้น ส่องเข้าไป ก่อนอื่นคือเห็นรถ แล้วก็มันจะเป็นมุมกว้างอีกมุมหนึ่ง ก็คือมีผู้หญิงผู้ชายกะหนุงกะหนิงหวานกันอยู่ กะหนุงกะหนิงหยอกล้อหวานกัน ก็คือแบบคนฮักกันอยู่นำกันน่ะ นึกภาพออกบ่ทุกคน กำลังหวาน กำลังกะหนุงกะหนิงกัน กำลังหยอกล้อกัน นั่นล่ะ นึกภาพออกว่า นานๆเจอกันน่ะ นั่นแหละ นานๆเจอกันทีอะ พี่ลาวก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ถ่ายเหตุการณ์นั้นไว้ รูปภาพโทรศัพท์ รูปภาพถ่ายวิดีโอไว้ แล้วพี่ลาวก็ ถอยออกมา ถอยมาตั้งหลัก กลับเมือถ่าอยู่เรือนเจ้าของ เพราะว่าต้องเอารถไปส่งเขา เพราะบอกเขาว่าไปแป๊บเดียวไปบ่โดน ก็คือว่าในเหตุการณ์นั้นบ่เข้าไปยุ่ง บ่เข้าไปวุ่นวาย บ่ไปเว้าหยังเลย ก็คือพี่ลาวว่าพี่ก็ฟ้าวออกมา มาถ่าอยู่เรือน แล้วเวลาผ่านไปประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ผัวกลับมาบาดนี้ กลับมาอารมณ์ดีเนาะ กลับมาอารมณ์ดี ร้องเพลงพึมพำเพลงกลับมา มา คือมีความสุข คนมีความสุข กลับมาเมียก็เลยว่า มีเรื่องอยากเว้านำ ขอเว้านำแหน่ ก็ด้วยความอารมณ์ดี ก็เว้าดีว่า มีหยังล่ะ เรื่องหยัง สิเว้าก็เว้ามา ฟ้าวเว้ามา คือแบบสิไปนอนพักผ่อน ผัวก็บอกแบบนี้เนาะ เมียก็เปิดโทรศัพท์ขึ้น แล้วก็เปิดวิดีโอนั้นให้เบิ่งกับรูปภาพ ให้ผัวเบิ่ง วิดีโอของผัวกำลังอยู่กับผู้หญิง กำลังหวาน กำลังกะหนุงกะหนิงกันอยู่ เปิดให้เบิ่งเลย พี่ลาวว่าพี่เปิดให้เบิ่งเลย พี่บ่เว้าหยัง บ่ถามว่าไปไสมาไส ไปเฮ็ดหยังมา ไปอยู่ไสมา เวลา 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนี่หายไปไส บ่ถาม พี่ว่าพี่บ่ถาม ให้หลักฐาน ให้รูปภาพมันบรรยายถึงเรื่องราว ถึงเรื่องราวนั้นเอง พี่ลาวบอกว่า แล้วทีนี้พอผัวเบิ่งคลิปเห็นรูปภาพนั้นแล้ว ผัวก็หน้าเสียตกใจเนาะ บ่ฮู้ว่าสิทำตัวจั่งใดนั่นล่ะ เมียบอกว่า คบหารู้จักกับผู้หญิงคนนี้มานานหรือยัง ถามแบบนี้เลยว่า คบหารู้จักกับผู้หญิงคนนี้มานานหรือยัง ผัวก็ คือแบบมันมีหลักฐานทุกอย่างพร้อม แก้ตัวบ่ได้แล้ว แก้ตัวบ่ได้แล้ว เมียบอกว่า เจ้าเป็นลูกผู้ชาย เจ้ากล้าทำ เจ้าก็ต้องกล้ารับ รับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ยอมรับมาดีๆ ว่าเจ้ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้มานานหรือยัง พี่ลาวก็ถามแบบนี้เนาะ ผัวก็ปฏิเสธบ่ได้ ก็เลยยอมรับว่ารู้จักกันมา 4 เดือน 4 เดือนนะ เมียจับบ่ได้ 4 เดือนเมียบ่ฮู้ แต่ก็มีบางพฤติกรรมแปลกๆ แต่เมียก็บ่เคยสงสัย ย้อนความที่ว่าเชื่อใจแล้วก็ฮัก เชื่อใจไว้ใจนั่นล่ะ 4 เดือน ในช่วงเวลา 4 เดือนเนี่ย ผัวบอกว่า 2 เดือนแรกคุยกันทางโทรศัพท์ เจอหน้ากันบ้าง บางครั้งขี่รถผ่าน แต่ว่าไปหามาสู่นี่คือ 2 เดือนหลัง 2 เดือนแรกน่ะคุยกันทางโทรศัพท์ 2 เดือนหลัง ไปหามาสู่ ไปถึงบ้าน ไปพูดคุย ได้ใกล้ชิดกัน 2 เดือน แล้วเมียก็บ่ พี่ลาวก็เลยว่า พี่ก็บ่เว้าหยังหลาย คือแบบมันเต็ม มันเต็ม คือแบบบ่เว้าหยังแล้ว คือมันเต็มแล้ว ก็คือตัดปัญหาไปเลยว่า ให้เลือกสองทางระหว่างจะเลิกกับผู้หญิงคนนี้ แล้วอยู่กันไปตามปกติ หรือ จะเลือกผู้หญิงคนนั้น หรือจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ เมียบอกว่าให้เลือกเอาสองทาง เลือกตอนนี้ เวลานี้แหละ ตอนนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้เลย เมียว่าบ่มีโอกาสหรือว่าบ่ให้คิด ให้เลือกตอนนี้ เมีย พี่ลาวบอกว่าแบบนี้เนาะ ว่าให้เลือกตอนนี้เลยว่าซั่น ว่าจะเลิกคบกับผู้หญิงคนนี้ หรือจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ เลือกเอา ผัวบ่ให้คำตอบโดยคำเว้า บ่ให้คำตอบ คือลุกออกจากตรงนั้นน่ะ เวลานั้นน่ะ ลุกออก เดินเข้าห้องไป เมียก็เห็นว่าผัวนั้นเข้าไปเก็บเสื้อผ้า เก็บของที่เป็นของผัวนะ ทุกอย่าง เก็บเอาให้หมด แล้วก็ออกไปจากบ้าน บอกเมียแค่ว่า ถ้าอยากได้รถก็ตามไปเอาเด้อ คือใจของคนน่ะ คือมันต้องขนาดใดถึงจะตัดสินใจได้ขนาดนี้ ระหว่างเมียกับแบบ มันก็เต็มอะ มันเต็มอะ เมียก็พร้อมที่จะหยุดเพราะมันเต็ม แล้วเห็นพฤติกรรมผัวแบบบ่มีเยื่อใย เดินออกไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน แล้วบอกแค่ว่าถ้าอยากได้รถคันเนี้ยให้ตามไปเอา คือเว้าง่ายๆว่ารถคันเดียวน่ะ อย่างที่บอกรถคันเดียว ถ้าเกิดว่าบ่ใช้รถคันนี้ขนของไปก็คือไปบ่ได้ เอาง่ายๆ ไปหากันบ่ได้ ไปหาผู้หญิงคนนั้นบ่ได้เนาะ แต่ว่าผัวก็บ่เรียกร้อง บ่เอาหยัง สิ่งที่หาที่สร้างมา พี่ลาวก็ว่าพี่ก็มีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าก็อยู่กันมาหลายปีเนาะ เราก็ต้องวางแผนชีวิตแม่นบ่ ก็ต้องมีเก็บเงินเก็บเงินหยังอยู่แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ แต่ว่าผัวบ่เรียกร้อง บ่ถามหา บ่พูดถึงสิ่งที่หาที่สร้างกันมา แม้แต่รถคันที่ว่าใช้อยู่ ผัวก็บ่เอา เขาก็บ่เอาไปเด้ พี่ลาวว่า ผัวก็บ่เอา แต่ว่าเอาแบบขนของไปจั่งซี้นะ แต่ว่าจุดประสงค์ของผัวลาวนั่น ลาวว่า คือแบบว่าขอเอารถน่ะ ขนของไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น แค่นั้น แล้วก็บอกเมียว่า ถ้าอยากได้รถคันนี้ ให้นำไปเอาเด้อ นำไปเอา เมียก็บอกว่า เมียก็พยักหน้า เมียก็บ่ตอบ พยักหน้า ก็คือว่าลาวก็ขนของไป สิ่งของของลาวทุกอย่างลาวไปหมด บ่ไว้ คือจบกัน ถ้ามองว่าง่ายบ่ สำหรับฝ่ายหญิงเนาะ สำหรับพี่ลาวว่าพี่นั่น มันจุกมันแน่น พี่บ่อยากเว้าแล้ว บ่อยากเอ่ย บ่อยากถามถึงหยัง บ่อยากร้องขอความเห็นใจ แล้วฝ่ายชายเขาก็พร้อมที่จะตัดใจและพร้อมที่จะไป ซึ่งลาวก็คิดว่าผัวน่ะน่าจะตัดใจแบบอยากไป พร้อมที่จะไปนานแล้ว น่าจะหาโอกาสยังบ่ทันได้หรือเปล่า พอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมา พอจับผิดได้จั่งซี้ เขาก็เลยได้จังหวะพอดีก็เลยไป ซึ่งถ้าถามว่าเสียใจบ่ ลาวว่า พี่ก็เสียใจ เสียใจแรงกับเรื่องนี้ คือแบบมันก็ทำใจแทบบ่ได้อะ แต่ว่ามันก็ต้องทำใจ มันก็ต้องตัดใจ ลาวว่า ถ้าถามว่าทุกวันนี้ ลาวว่า เลิกกันมา 2-3 เดือนเนี่ย ผัวไป 2-3 เดือนเนี่ย พี่ทำใจได้หรือยัง พี่ก็ยังตัดบ่ทันขาด แต่ว่าพี่ก็ต้องหยุดความรู้สึกเจ้าของให้ได้ ต้องเข้มแข็ง ต้องสู้ ลาวว่า มันก็น่าเห็นใจทุกคน เป็นผู้ได้ฟังเรื่องนี้แล้วแบบ คือแบบนะ น่าเห็นใจลาวแรง เห็นใจ เห็นใจพี่ลาวแรง คือแบบว่า มันเป็นอิหยังที่แบบ เขาตัดขาดในทันทีอะ มันเป็นอิหยังที่เจ็บปวดเนาะ ทุกคนเนาะ พี่ลาวก็ว่า เออ สรุปพี่ก็ขอให้เพื่อนบ้านพาไปเอารถ เพราะว่าพี่ลาวว่า มันก็เป็นรถของลาวเนาะ ลาวว่า แต่ว่ารถนั้นน่ะ รถนั้นเป็นชื่อของเมีย เป็นชื่อของพี่ผู้หญิงเนาะ ลาวว่าเป็นรถของลาว พี่ก็ไปเอา เขาบ่เรียกร้อง พี่ก็บ่ให้ ลาวว่า ถ้าถามว่าเงินในบัญชีพี่มีนะ ลาวว่า แต่ว่าพี่ก็บ่ให้ เขาบ่เรียกร้อง เขาบ่ถาม พี่ก็บ่ให้ รถก็เป็นรถของพี่ ชื่อพี่ พี่เป็นคนออก ออกในชื่อลาวน่ะเนาะ พี่ผู้หญิงอะ พี่ก็ไปเอามา ลาวว่า พี่ก็ใช้ในทุกวันเนี่ย อ่ะ ก็ถือว่าแฟร์ๆ กัน ลาวว่า ถ้าบ่อยากอยู่ก็บ่รั้ง ลาวว่า ถ้าตัดสินใจเลือกแล้วก็ไป เป็นหยังที่เด็ดขาด แล้วผู้ก็ โอ้ สุดยอดเลยพี่ พี่ผู้หญิงลาวสุดยอด ผู้ชายนี่ก็ โอ้ย ใจดำ ไปได้แบบบ่มีเยื่อใยอะ ทุกคน อ่ะ ไผที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกว่าจั่งใด มีความรู้สึกว่าจั่งใด น่าเห็นใจบ่ ผู้น่ะ บอกเลยว่าผู้เห็นใจพี่ผู้หญิงฝ่ายเมียสุดๆ เลย แล้วก็ยอมรับในใจลาวว่าลาวเป็นคนที่แบบตัดขาดได้แบบนะ สุดยอด ทุกคน อ่ะ ขอฝากช่องจักหน่อยเด้อ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจช่องน้อยๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า ถ้าติดตามว่าคลิปหน้าผู้สิมีเรื่องราวหยังที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะ กะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่า เล่าเพื่อ เล่าให้กันฟัง บ่ได้ไปแก้ปัญหาอิหยังให้เพิ่นดอก การตัดสินใจทุกอย่าง ทุกเรื่องราว เพิ่นก็เป็นการตัดสินใจของเพิ่นเองเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆ ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องป้องปาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย